อ้าว หายไปซะแล้ว วันนี้พาไปปล้นกันดีกว่า ไม่รู้จะทันหรือเปล่า จอดม้ารออยู่ โห รีบไปเลยดิ ไปครับ วันนี้เราจะพาไปปล้นกัน หาอะไรทำเอาสวนส้มพังเลยทีเนี้ย อะไรของมันวะ <coughs> แกเป็นอะไรของแกน่ะ โหแล้วม้ามันไวด้วยดิเนี่ย ที่ไหนล่ะ ที่แกจะพาฉันไปน่ะ
เบาเบา อะไรนะ
แกจะพาฉันไปที่ไหนล่ะเนี่ย
ไปสี่แยกสี่แยก มันจะมีคนสัญจรตลอดนะนะ
โอ้ ไปเร็วด้วยดิ ไม่รอกันเลยเว้ย อื้อหือ ภาพอย่างชัดเลย โอเค เปิด เปิดแล้วนะ เสียงไมค์เสียงอะไรเรียบร้อย
เฮ้ยฉันว่าเราอยู่บนเขาตรงนี้กันดีไหมเนี่ยเนี่ย
ก็ดีนะ อ๋อ ฉันว่ามันเห็นเยอะดีนะตรงเนี้ย
อืมฉันว่าคนก็ไม่น่าจะสังเกตเราหรอกแต่ถ้าเข้ามาข้างหลังเราเราก็
อืมฮึ
อาจจะเสียเชิงโดนยิงสักหน่อย
อืมอืม ใช่ ก็จริง มันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละ นี่ข้าขอตรวจแผนที่ก่อนแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าเส้นนี้ไปไหนได้บ้าง
อืม
แต่ถ้าข้าคิดว่าส่วนใหญ่คนน่าใช้เส้นนี้เพื่อเข้าแบ็ควอเตอร์นะ
ก็แสดงว่าไอ้พวกนั้นต้องมีนมนั่นไงคนข้างล่าง
หรือว่าวาเลนไทน์ ใช่ ไหน
เอาไงดี
กี่คน
คนเดียว
อ่าฮะ มาสิ ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะน่ะ ไอ้เหี้ยม้าโคตรไวเลย โหม้ากูก็เหนื่อยไวเหลือเกิน ตามทันไหมรอบนี้มาดูกัน โอ้ยไวจัดไวจัดไวจัดเลย มันสังเกตว่าเหี้ย ไม่รู้ว่าม้ามึงก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันน่ะ โอ้ม้ามันไม่เหนื่อยไม่รู้จักอะไรเลยเหรอเนี่ย ม้ากูเหนื่อยแล้วไอ้ที่จะปล้นเขาเนี่ย โดนเชอริฟสวนซะมั้งเนี่ย ไปเร็วเซฟานม้ามันเหนื่อยละ
ทันหรือเปล่าเนี่ย
เซฟานคนคนเซฟานออกขวามา พวกนั้นมันไม่ใช่คนธรรมดาน่ะ ทำไมเกวียนตรงนี้ผ่านเยอะจัง
เชอ เชอรี่เหรอ
มันเป็นม้าข้าเห็นคนใส่หมวกน่ะ
ม้าขาวอ่ะ
มันใส่หมวกน่ะ
น่ะข้างหลังเราใช่ไหม
ใช่สิ
สองคนเอ้ยสองหนึ่งม้าสองเกวียน
ประเด็นคือมันเป็นเกวียนน่ะ ถ้าเราปล้นน่าจะอิ่มอยู่แต่มันมาเยอะนะสิ
อืม ใช่ใช่เอ้ยคนเมื่อกี้ตามไม่ทันแล้วเหรอ
เส้นทางนี้ลำบากอ่ะ ตอนแรกข้าจะตามน่ะ
เอ้ยฉันว่า ฉันว่าเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาฉันไปซื้อไอ้ไส้ไอ้ไส้กรอกเฮียอะไรไอ้นี่
ดักไหมดักที่เดิมอ่ะ
<laughs> ไฮลอตกันได้ไหม
ข้ามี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 
นี่เหรอโอเค
ไปจอดมุมบนเขาขวาเนี่ยเห็นไหม เขาว่าตรงนี้ก็ไม่เลวนะเซฟาน
อืมได้ได้ ต้องแล้วมันจะออกฤทธิ์ประมาณกี่นาทีเนี่ย
มันก็เต็มหลอดนะแต่ มันก็เท่านั้นแหละเขาว่านะแต่ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวข้าแบ่งให้
แป๊บเดียวเหรอ
ก็พอวิ่งตามพวกมันทันอยู่นะ
โอ้ได้ เฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้า ว่าปืนกากากไง ปืนกากากเราให้ให้กินตอนที่จะไปใช่ไหม
ใช่
หรือให้กินไว้เลยได้
ไม่รู้สิลองให้กินไปเลยก็ได้มั้งเผื่อวิ่งตามทัน ขอหน่อยเถอะงานเนี้ยลูกพ่อ เองต้องมาแล้วล่ะลินคอน เองต้องจัดแล้ว ไอ้เหี้ยเซฟานมีเกาะกูไม่มีกูตัวเปล่าไง รอบนี้ ข้าไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่า หรือว่ามันจะไม่อยู่เลย ข้าก็ไม่ชัวร์นะ แต่เส้นนี้เข้าแบ็ควอเตอร์ได้แน่นอนน่ะ เสียงม้าน่ะ เห็นหรือเปล่า โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้วโว้วเราจะไม่ยุ่งกับคนมีกลุ่มใหญ่นะประมาณแค่สอง
ทำไมล่ะ เขาคนเยอะเหรอ
เขามีสามคนน่ะ
สามคนแต่ถ้าเราปืนจ่อก่อนเราไม่เอาดีกว่าท่าน
เดี๋ยวเป็นเหมือนรอบที่แล้วอีกข้าไม่เอาแล้วนะ เอ้ยเจ้าทำไมเสื้อเหมือนข้าหรือเปล่า
อืมอืม
เหมือนใช่ไหม
เหมือนนั่น
โอเค
เหมือนหรือเปล่าไม่ฉันแค่ใส่ชุดเกราะอะ
อืม ไม่น่าเป็นอะไรหรอก รอก่อนก็ได้ มืดๆเนี่ยแหละ น่าจะเป็นเวลาของเราเลย เจ้าจำเขาลูกนั้นได้หรือเปล่าล่ะ
อืม ตรงไหน
ลูกนู้นน่ะ ลูกที่เราไปปล้นกันน่ะ
โอ้ แล้วเราก็ลากเข้าไปที่เดิมเลยเถอะ
ใช่ น่าจะ work อยู่นะครับว่า แต่ตรงนี้คนมันผ่านเยอะละสิ ไอ้พวกขายนมน่ะ
ใช่เฮ้ยแต่ฉันว่าป่าข้างหลังเราอะ
พวกนี้หากินสุจริตนับถือพระเจ้าน่ะ
ป่าข้างหลังเราก็แจ๋วอยู่นะ
อืมข้าก็ว่างั้นแหละ แต่เราจะลากเขามาทันหรือเปล่าล่ะ ข้าจะลากแม่งขึ้นม้าเลยแล้วกันนะ ใช้ม้าลากน่ะ ข้าจะไม่สนใจว่าเขาจะช้ำในหรือเปล่า
ท่านเตรียมเชือกเตรียมอะไรหรือยัง
ข้าเรียบร้อยแล้วล่ะ เจ้าจ่อไว้ก็แล้วกัน
ฉันยังไม่ได้เตรียมนะ เดี๋ยวฉันจ่อเหมือนเดิมแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะคุยเอง
ได้ ได้เลย
เอ้ยหนังเสือนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย
<coughs> น่าจะขายได้มั้งหรือไม่แน่ไปค้าของนะสิ
เดี๋ยวฉันอยากเอาไปคราฟชุด
มันต้องใช้จระเข้มั้งนะ ข้าว่า เราเตรียมวิ่งลายนี้เลย เนี่ยแหละลายเนี่ย ลายเส้นเล็กเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวฉันให้ม้าฉันกินแครอทกัน
ฉันให้มันกินไปแล้ว ไม่รู้มันจะอยู่ไหมเนี่ย จะจะว่าไปแล้วก็รับรับล่อๆอยู่นะเนี่ย ให้ตายสิ ข้าตื่นเต้นจริงๆเลยสเตฟาน
ใช่ข้าก็ตื่นเต้นมาก
การปล้น <laughs> เค้กรอบที่สองข้าเองนะเนี่ย
ฉันตื่นเต้นที่สุดตอนนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆอะนะ
นั่นสิ เราก็ มาทำอะไรแบบนี้ได้ไงล่ะเนี่ย
ใช่
ก็อย่างว่าเนาะ เรามันกลุ่มใหม่นะ เรามันต้องเร่งสร้างชื่อให้ไวที่สุด
ใช่ใช่เราแบบมีสองแต่มีแต่มีของอะ
อืม แม่นทุกคนนะ
เสียงม้าพยศซ้ายมือเราแต่ นายเฮียนี่น่าจะโหดอยู่ นะได้ยินไหม
ข้าฟังอยู่ ไม่เห็นได้ยินเหี้ยหรอกกูไหมเนี่ย มาวะมาแล้วมาแล้ว ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ม้าขาวด้วยเห็นหรือเปล่า น่าจะเป็นหมอมั้ง เห็นใส่เสื้อขาวน่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ฉันกลัวว่ะเออน่าจะใช่วะ
เฮ้ย ไม่ใช่ม้าคนเริ่มใหม่นะ
ไปเลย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  ระวังระวังคนนะ
ตามแค่ขีด ที่จำกัดก็พอนะ อย่าไปตามเยอะ มันเสี่ยง มุ่งขวา เอ้ย หยุดม้าของเจ้าเดี๋ยวนี้หยุดม้าของเจ้าเดี๋ยวนี้ หยุดม้าของเจ้าหยุดม้าของเจ้าลงม้าซะดีๆ ลงม้าเดี๋ยวนี้เลยลงม้าเดี๋ยวนี้เลย
ชิบหายแล้วท่านคน
ตามมานี่ตามมานี่ตามตามข้ามานี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา เจ้าเก็บปืนเจ้าเก็บปืนเก็บปืนไว้ข้างหลังม้าเจ้าเนี่ย ข้าให้เจ้าเก็บปืนไง
ข้าเก็บแล้วนะ
อยู่นิ่งนะข้าจะมัดตัวเจ้า
ทำไมตัวข้ามันเดินเองอ่ะ
เอา มีโจรตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ
สเตฟานเต็มม้าเลย
ได้ท่าน แกเข้าประเทศมากี่วันแล้วเนี่ย
ข้าเพิ่งเข้ามาข้าเพิ่งอพยพมาเอ่อ สามวันเองอ่ะท่าน
โอ้สามวันแล้วก็เยอะแล้ว
ปล่อยข้าเถอะข้าเพิ่งฟาร์มเองอ่ะ
เจ้าดิ้นให้หลุดแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าทึมมานี่เลย ข้าได้มาเยอะเหลือเกินน่ะ
ได้อะไรมาท่าน
เจ้านั่นมันมีเงินพันหนึ่งน่ะข้าได้มาห้าร้อยเหรียญเลยล่ะ
พระเจ้า
โอ้ เราจะรวยกันแล้วล่ะแต่เราต้องหนีก่อนนะตอนเนี้ยถอดหน้ากากด้วย ขึ้นเขาเลยสเตฟาน <laughs> เฮ้ยไอ้ยี่ปนคนไร้ทางสู้จัด โคตรเหี้ยเลยมีเงินพันหนึ่งโดนเลย แต่คุณไม่ปานีไงเฮียรอบเนี้ย มาแบ่งกันอย่างละครึ่งแล้วกันสเตฟานคนละสองร้อยห้าสิบเหรียญน่ะ
โอ้โทษที
ได้มาเยอะเหลือเกินน่ะแต่
โอ้
มันก็น่าสงสารนะมันน่าจะอพยพใหม่แหละแต่เขาไม่สนใจหรอก
ช่างแม่มันท่านสามวันแล้วถือว่าเยอะแล้วสามวันข้ามีเงินเป็นพันแล้ว
เราไม่มีทางเลือกน่ะ
โลกมันสอนให้เราเหลี่ยมนะท่าน
<laughs>